วัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเด่นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเด่นสุดตัวที่สี่ เชลซีกับเบอร์รี่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเชลซีกับเบอร์รี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอนสี่ทุ่ม เชลซีเจ้าบ้านต่อลูกครึ่ง เชลซีกับเบอร์รี่ ต้องใช้คำว่าทีมใหญ่เจอทีมเล็ก แต่ถ้าดูจากอันดับและคะแนนในตารางต้องบอกว่าทีมกลางตารางเจอกับทีมโซนหนีตกชั้น เราไปไล่เรียงดูรายละเอียดของเกมนี้กันด้วยดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตารางลีก ผลงานห้าเกมหลังการลงทุน การเจอเจอกัน กำลงกำไรหรือว่าขาดทุนยังไงเดี๋ยวว่ากัน แล้วก็ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าตั้งห้าราย เลือกอยู่ในทิศทางไหนนะ เราไปตามดูพร้อมๆกับบอลโอเคครับ เริ่มต้นเลยในตารางลีกเชลซีคือทีมกลางตารางอันดับที่ สิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน เพราะนั้นเรื่องการขยับอันดับในตารางลีกไม่ได้อยู่ในหัวของเชลซี มาไม่ได้อยู่ในหัวของเชลซีจริงๆ เพราะถ้าอยู่ในหัวป่านนี้เขาคงจะไปสูงกว่านี้แล้ว เพราะเชลซีวนๆเวียนๆอยู่อันดับ เก้า สิบ สิบเอ็ด มานานเหลือเกิน มานานจริงๆ ในขณะที่เบอร์ลี่เป็นทีมรองบ๊วย มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน โอกาสอยู่รอดดูจะริบหรี่ แต่ก็ยังพอมีความหวังเป็นไปได้บ้าง บ้างนะ บ้าง ซึ่งไม่ง่ายเลย อ่า นี่คือสถานการณ์ในตารางลีกของทั้งสองทีมนะครับ เชลซีกับเบอร์ลี่ ที่ดูๆไปแล้ว กำกำกึ่งกึ่งนะ เชลซีก็ได้เป็นความเป็นทีมใหญ่การลงเล่นในบ้าน เบอร์ลี่แม้จะออกมาเยือนแต่ก็หลังพิงฝา สู้ยิบตาแน่นอน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของเชลซีก่อนพักเบรกเกมทีมชาติ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะ ชนะ สาม เสมอ สอง ใน ห้า เกมหลังนะครับ แล้วก็พวกเขาก็ได้ลงเล่นในบ้าน ขุมกำลังดูรายละเอียด สิบเอ็ด ตัวแล้ว ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ ไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บจากเกม การลงรับหน้าที่ในเกมทีมชาติกลับมา ไม่มีอาการบาดเจ็บติดตัวกลับมา จากผลงานชนะสามเสมอสองการลงทุนก็มีกำไรครับ กำไรไปสองเกมครึ่งขาดทุนไปสองเกม ครึ่งหนึ่งสองเกม เพราะนั้นทางล้มกบนี้แล้วยืนแดนบวกแน่นอน ก็เรียกว่าผลงานใช้ได้ การลงทุนก็มีกำไรแหละขาจรขาประจำที่จากเชลซีก็ถือว่า ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนเบอร์รี่ครับ ทีมโซนท้ายที่ยัง ที่ยังสู้ที่ยังเอา สองเกมหลังทำได้ดีทีเดียวนะครับ ด้วยการเสมอเวสต์แฮม สองสอง ในเกมเยือน การชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง กับเกมในบ้าน อ่ามีแต้มสองเกมหลังสุดก่อนพักเบรกเกมทีมชาติ ก็เรียกว่าเบอร์ลี่ก็บอกโหน่าเสียดายกำลังมาเลยโมเมนตัม โดนเกมทีมชาติเบรกไว้ซะอย่างนั้น ผลงานภาพรวมครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม การลงทุนกำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ก็ยังคงต้องตามหาทุนหา แรงชดเชย ที่เคยพลาดโดนโดนยับยับ ทั้งแพ้ทั้งโดนกินราคา กันต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของการอยู่รอด แน่นอนครับถ้าเราเทียบกันไม่ว่าจะอันดับและคะแนน ก็ยังเป็นเชลซีที่ดูดีกว่า แรงจูงใจในการเล่นเนี่ยผมยกให้เบอร์ลี่ ผลงาน ผมถือว่า เชลซีน่าสนใจกับการลงเล่นในบ้าน ส่วนเบอร์รี่แม้จะดีขึ้นมาในการมี แต้มมีคะแนนในสองเกมหลังแต่พอพักเบรกเกมทีมชาติไปไม่รู้ว่า เหตุการณ์อย่างนั้นสิ่งที่ทำได้ดีแบบนั้นจะยังอยู่หรือไม่ การเจอจากการห้าเกมหลังสุดเชลซีเอาไปกินครับชนะสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้ง เพราะนั้นโดยข้อมูลพื้นฐานนะ โดยโดยด้วยตัวบอลโอเคเองมองว่าเชลซีน่าสนใจ มาดูพูลดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับเลือกเชื่อใจเชลซี เชื่อใจเจ้าบ้าน สี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านเชลซี ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องที่มีเงินขึ้นสี่ลงหนึ่ง วันนี้เจ้ามั่นใจว่าเชลซีจะชนะ ไม่โกเหลี่ยมเสมอไม่โกเหลี่ยมแพ้ ตัวพูเลือกอย่างนั้นชี้อย่างนั้นชัดอย่างนั้น แฮนดิแคปลูกครึ่งเจ้ายืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ส่วนบอลรองเบอร์รี่ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นภูอยู่กับเชลซี มั่นใจเจ้าบ้าน แม้โดยอันดับแทบจะไม่มีลุ้นอะไรแล้ว แรงจูงใจในการเล่นเกมลีกมีต่ำมากส่วนใหญ่พวกเขาจะคึกคักคักคึก เวลาลงเล่นในเกมบอลถ้วย ซึ่งก็เหลืออยู่ในรายการเดียวนั่นแหละก็คือ ไอ เอฟ เอ คัพนั่นแหละ แต่วันนี้เจ้ามองว่ามา แฮนดิแคปลูกครึ่งก็มองว่ายิงได้ด้วยเกินราคากินราคาได้ เบอร์ลี่ในฐานะบอลรองบอลหนีตกชั้นวันนี้ดูแล้วอาการไม่น่ารอดกลับออกไป นะตัวพูตัวแฮนดิแคป มันฟ้องไว้แบบนั้นนะ และเมื่อเอาไปบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่บอกแล้วว่าภาพรวมเชลซีดูดีกว่าไม่ว่าจะอันดับและคะแนน แต่แรงจูงใจที่ผมบอกว่ายกให้เบอร์ลี่อ่ะ แต่ผลงานห้าเกมหลังในเชลซีดูดีกว่าจริงๆนะครับ การลงทุนก็ถือว่าดีกว่าด้วยเพราะว่ามีกำไรไงเบอร์ลี่ขาดทุนอยู่ เพราะฉะนั้น พูนี้แฮนดิแคปนี้กับข้อมูลพื้นฐาน บอลโอเคเลือกที่จะเชื่อใจเชลซี เชลซี นะ โดดเด่น จัดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ นะอยู่ต่อเชลซีครับ นี่คือทีเด็ดตัวที่สี่จากพรีเมียร์ลีก นะจากพรีเมียร์ลีกวันนี้พรีเมียร์ลีกเตะเยอะนะ เตะเยอะมาก แต่คัดมาแล้วเป็นเชลซีตัวแรก ที่อยู่ในกลุ่มพรีเมียร์นะ เชลซีส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม แล้วก็ อี พี ห้า ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับเพื่อนๆนะ ก็ขอให้พวกเราโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับนะเชลซีมีเฮนะ นะตามให้หน่อยนะเชลซีนะเมื่อคืนเดินแชมเปี้ยนชิพกระอักเลือดเหลือเกิน